Biarlah semua berlalu, pergi dan takkan kembali. Kini aku
วันนี้เราไปไหนกันมาคะ
โก โก โกอะไรนะ
Global House
นะ
อ่า เราไปทำอะไรกันใน Global House
ซื้อ เพื่อตัดหญ้า
ซื้อเพื่ออะไร
ตัดหญ้าหลังบ้าน
ใครเป็นคนตัด
ไม่เป็นผมเลยนะ
<laughs> เป็น
คุณไปตัดได้ยังไง
เป็นทุกอย่างเนาะ
อืม
อ่า พี่จุ้ยเป็นทุกอย่างในบ้านนี้เนาะ
อืม
เมื่อเช้าก็ทำอะไรคะเมื่อเช้า
เที่ยวหน้าบ้าน
เพี้ยวหน้าบ้าน แล้วหลังจากเพี้ยวหน้าบ้านแล้วทำอะไรต่อคะ
เที่ยวหลังบ้าน
เพี้ยวหลังบ้านแล้วทำอะไรต่อนะคะ
ตัดหญ้าหลังบ้านแยกกับข้าวซักผ้า
อ๋อ
มีที่นี่หมดไหม
น่าฮักขนาดเลยอะพี่จุ้ย
ขับรถให้แห่แห่นี่บ่า
Jangan lagi.